สวัสดีค่ะ พี่น้องป้าเดือนสิมารีวิวแบงค์ยี่สิบบาท รุ่นที่ 11 ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนได้มา ผ่านการใช้งานแล้วล่ะพี่น้อง แบงค์ยี่สิบบาท เรืออนันต์ อนันต์ อนันต์ อนันต์อิหยังอนันตนาคราชติโอ้ยจะแม่นเว้ายากแรงเนาะพี่น้อง อนันต์อนา อนันต์ อนันตนาคราชติ เว้ายากยาก อนันตนาต อนันทนาตราชโอ้ยเว้ายากไปเนาะพี่น้อง อนันต์ขนาดตลาด เว้ายากยากพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อว่าเดือนก็เว้าลิ้นบ่ อันนั้นปานใด เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องคือกันกับพระเจ้าออกมาแสดงมื้อนั้นน่ะ นี่มีมีอั่น มีพญานาค มีเศียรพญานาคนำเนาะค่ะเนาะ รุ่นที่สิบเอ็ด เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเออ อนัน คนาคตราช ขอโทษขออภัยเด้อคันไปเดินอ่านผิดก็ได้พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆลิ้นก็บ่ไปนำ เว้าก็บ่นั่นขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อ่านก็บ่ชัดเจนพี่น้อง อนันต์คนาคตราช แบงค์ยี่สิบเด้อพี่น้องแบงค์ยี่สิบ ข้างในข้างนี้ก็สิมีพระบรมฉายาลักษณ์ ของอั่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลาเราส่องเราก็สิเห็นพี่น้องเห็นบ่นะ เป็นเงาลางๆอยู่ข้างใน คันเราส่องใส่ไฟเราก็สิสามารถเห็นได้ คันเราบ่ส่องเราก็บ่เห็นเนาะคันเราส่องใส่ไฟมันสิสามารถมองเห็นได้ มองเห็นเป็นเงาลางๆของพระเจ้าแผ่นดิน ของพระเจ้าอยู่หัวพี่น้อง รัชกาลที่เก้า อนันคนาตราช โอ้ยเว้ายากหลายก็ รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเว้ายากยากขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นลิ้นบ่ไปแรงซะ ลิ้นบ่ไป อันนี้ป้าเดือนสิให้เบิ่งเลขเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจเลขเบิ่งเด้อ อันนี้เลข สิมีคำว่าห้าสิบเอ็ดเด้อพี่น้อง มีคำว่าห้าสิบเอ็ด แปด อันนี้ตัวยูเนาะ แปด สี่ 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 หนึ่ง แปด สี่ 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 หนึ่ง อันนี้บ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้อง อันนี้บอกกันตัวเลขกำกับธนบัตร เลขกำกับธนบัตรเลขสวยสวยห้าสิบเอ็ดสอ แปดสี่สี่ แปดสี่สี่สี่หนึ่งหนึ่ง เลขสวย เลขสวยคักพี่น้อง ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท นี่พระเจ้าอยู่หัว รัฐบาลไทย ธนบัตร ยี่สิบบาท ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย รุ่นที่สิบเอ็ด เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช นี่ล่ะพี่น้อง เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ขอโทษขออภัยป้าเดือนก็อ่านบ่ค่อยเก่ง ลิ้นก็บ่ไปให้พี่น้องเอ้ย กราบงามๆ มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ เบิ่งว่างวดหน้าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก อันนี้ก็รีวิวอันแบงค์ยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง แบงค์ยี่สิบบาทรุ่นที่สิบเอ็ด เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ เบิ่งงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเอาไป อั่น เขาเจ้าเอิ้นไปโลเนียวเนาะ ให้มันเป็นอั่น อั่นคือจั่งป้าเดือนเคยโลเนียวไว้ ป้าเดือนสิเก็บไว้เอาไปโลเนียวเบิดไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คุณค่าทางจิตใจ ขอบคุณเด้อทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอโทษขออภัยอันใดบ่ดีบ่งามก็ได้ เว้าบ่สุภาพเรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากช่องป้าเดือนสองกับ ดวงเดือนสี่สิบเก้านำเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ หวัดดีค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สุขคนเด้อพี่น้อง Thank you you so much for watching.